You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับ แล้ววันนี้มาถึงหนึ่งในหุ้นที่เราแนะนำเป็น top pick ด้วยนะครับ นั่นก็คือตัว EPG นะครับ ซึ่งต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่เราเคยแนะนำมานะครับ แต่ว่าล่าสุดก็มีการรายงานผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันว่าผลประกอบการที่ดีกว่าคาดเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็มีupside ต่อประมาณการมากน้อยแค่ไหนรวมถึง outlook ของธุรกิจนี้ในช่วงครึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับอ่ะเชิญเลยครับคุณทัน
ครับ สวัสดีครับสำหรับตัว EPG นะครับ รายงานผลประกอบการ fiscal year quarter สามเนี่ย core profit ออกมา สี่ร้อยสิบสอง ล้านบาทนะครับ ซึ่งสูงกว่าที่เราทำเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงกว่าที่ consensus ทำประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งกำไรตรงนี้ก็โตเกือบเท่าหนึ่ง year on year นะครับ ส่วน Q on Q เนี่ยโตประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆเนี่ยตัว year on year โตมาจากเรื่องของเซลล์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของ margin ที่โตประมาณ สี่ percentage point เลยนะครับ ตัว quarter on quarter ก็เช่นกันนะครับ เซลล์ปรับเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลักๆเนี่ยมาจากธุรกิจ auto ของเขา
อืม
ที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ายอดขายรถทั่วโลกเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ในขณะที่เขาเนี่ยมีบริษัทย่อยอยู่ในออสเตรเลีย ซึ่งก่อนหน้านี้มันขาดทุนมาตลอดนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนไปสอง สองร้อยล้านนะครับ แต่ว่า quarter นี้เป็น quarter แรกที่มัน turn ขึ้นมาเป็น operating profit
อืม
นะครับ เนื่องจากว่าเขามีการทำ restructuring มีการเพิ่ม product เข้าไป ย้าย ย้ายรายการผลิตอะไรพวกนี้นะครับ เลยทำให้ operation เนี่ยมันดีขึ้น
ครับ
นะครับ ก็ตรงนี้ nine month เนี่ยคิดเป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ full year forecast ของเรานะครับ ทั้งปีเนี่ยเราทำไว้ประมาณพันล้าน ซึ่งดูๆแล้วเนี่ย ถ้า margin ยังสามารถทรงตัวอยู่ในระดับนี้ได้เนี่ย มันน่าจะมี upside ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ซึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องของ gross margin นะครับ ซึ่งออกมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ ในอดีตเนี่ยมีเคยเห็น margin สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่แค่ประมาณสักปีสองปี คือในปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่ ราคาของปิโตร ปิโตรเคมมันลงเยอะ เลยทำให้ margin ของเขาเนี่ยดี แต่ว่ารอบนี้
อืม
มันต่างกันนิดหน่อย ก็คือช่วงนี้คือราคาปิโตรเคมขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าราคาน้ำมันมันปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่า
ครับ
ตัวปิโตรเคมหลักๆที่เขาใช้ก็คือ โพลีโพรพิลีนตัว เอช ดี พี อี แล้วก็ตัว เพท เนี่ย เนื่องจากว่าตอนนี้มันค่อนข้าง oversupply นะครับก็คือมีกำลังการผลิตมากกว่าความต้องการใช้นะครับในขณะที่ capacity ที่จะเพิ่มขึ้นในปีนี้ปีหน้าเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเลยทำให้ supplier ของเขาเนี่ยค่อนข้างกังวลนะครับเขาก็เลยเหมือนกับไป negotiate มาแล้วได้ราคา discount จากราคาตลาดซึ่งตรงนี้ก็เข้ามาช่วยด้วย
อืม
แล้วก็ผลตรงนี้อย่างต่ำๆเนี่ยคิดว่าเขาก็น่าก็น่าจะซื้อ raw material ได้ที่ราคาเนี้ยอย่างน้อยก็แบบหกเดือนนะครับเลยคิดว่า
ครับ
margin ระดับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี้ยอาจจะยืนได้อย่างน้อยก็สอง quarter นะครับ
อืม
ก็ เอ่อ outlook ค่อนข้างดีเลยตัวนี้ผมว่าเพราะว่าคือเขามีสาม business ตัว insulator เนี่ยอันนี้หลักๆก็คือขายไปอเมริกาเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องรอเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นซึ่งปีนี้พอมีวัคซีนอเมริกาก็เริ่มได้ฉีดไปเยอะแล้วนะครับก็มองว่าตรงนี้ ธุรกิจ insulator เขาก็น่าจะโตส่วนของ auto ก็น่าจะโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็ธุรกิจสุดท้ายก็คือตัว packaging อันนี้ก็ได้ผลประโยชน์จากเรื่อง food delivery
ครับ
นะครับตรงนี้ก็มองว่าโตแต่อาจจะไม่มากนะครับ
อืม
โดยรวมก็คือทั้งสามธุรกิจเนี่ย outlook ค่อนข้างดีนะครับในขณะที่เรื่องของตัว ต้นทุนเนี่ยคือเขามีการลด cost ด้วยแล้วก็ได้เรื่อง ราคาวัตถุดิบตรงนี้นะครับบวกกับการทำ restructuring ในออสเตรเลียซึ่งใน management คาดว่าปีนี้ ตัวของออสเตรเลียเนี่ยน่าจะ turn ขึ้นมาเป็น profit ได้ประมาณสักเจ็ดสิบล้านนะครับจากที่ขาดทุนสองร้อยล้านปีที่ผ่านมานะครับตรงนี้ก็น่าจะเข้ามาช่วยด้วยก็โดยรวมยังมอง positive กับตัวนี้นะครับชอบแล้วก็คิดว่า เราทำเป็น outperform นะครับแล้วก็ target price ก็อยู่ที่ เก้าจุดสี่ บาทแต่ว่า ขอโน้ตไว้นิดนึงว่าเก้าจุดสี่
ครับ
บาทเราเนี่ย based on ตัว margin ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับซึ่งมันต่ำกว่าไอ้ที่เขาทำได้ใน quarter ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราก็มีการ run sensitivity ไว้ใน paper ของเรา
ครับ
นะครับว่าถ้าสมมุติว่า margin มันสามารถยืนได้ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยราคาหุ้น target price ของเราเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงประมาณ สิบสองบาท สิบสามบาทได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น
อืม
upside ที่ ดูแล้วน่าจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ analyst meeting จะมีวันที่
ครับ ซึ่งจริงๆเราดู จากอืม
สิบเจ็ด นะครับซึ่งเราคาดว่า
อ่า
management ได้มีการปรับ guidance ขึ้นครับผม
อ๋อ meeting มีวันที่สิบเจ็ดนี้ นะครับก็คือวันพุธนะครับซึ่งเราลองดูจากที่
ครับ
คุณทันพูดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเรานับย้อนกลับไปสมัยที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นไซคือ อี พี จี เนี่ยมันมี สองสาม ธุรกิจนะครับซึ่ง ถ้าเป็นธุรกิจหลักๆของมันที่มันเติบโตดีๆเนี่ยนะครับ margin มันเคยอยู่ในระดับแบบ สามสิบสองถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันคือช่วงประมาณบริเวณปี สองพันสิบหก นะครับซึ่งถ้าเราลองย้อนกลับไปดูในฝั่งกราฟฝั่งซ้ายนะครับในแง่ของ อี วี to EBITDA ย้อนหลังเนี่ยนะครับในปี สองพันสิบหก เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้เคยเทรดอยู่ในระดับบวกสอง standard deviation นะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับมันก็อยู่บริเวณค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งเรากำลังจะบอกว่าถ้าสมมติว่า มันสามารถ maintain margin อยู่ในระดับ สามสิบสองถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งปีไม่เอาไตรมาสเดียวนะทั้งปีเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่ valuation มันจะถูกดึงขึ้นไปเล่นเทียบเท่ากับในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าขอแบบดูแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวลองดูว่าผู้บริหารเขามี guideline จากการประชุมในวันพุธนี้อย่างไรนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้เราเลือกเป็น top pick นะครับเราก็คิดว่าเรายังมีมองเชิงบวกสำหรับตัว EPG อยู่นะครับอ่ะนี่คือเป็น top pick ตัวแรกของเราคุณท่านครับไหนๆได้พูดคุยกันแล้วทิ้งท้ายนิดนึงครับ เค ซี อี เนี่ยนะครับจะมีการประชุมนักวิเคราะห์เช่นเดียวกันซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย จดจ้องกับโทนการประชุมรวมถึงอาจจะเป็น outlook ในไตรมาสสี่รวมถึงเป็นงบการเงินที่กำลังจะมีการประกาศเนี่ยคุณทันมีมีกลยุทธ์ trick ให้กับนักลงทุนไหมครับว่าตัวนี้เราคาดหวังอะไรกับการประชุม เค ซี อี ครับ
เค ซี อี ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับก็ งบจะออกมาพรุ่งนี้นะครับคิดว่าน่าจะออกมาเย็นๆซึ่ง ที่เราทำเนี่ยเราทำไว้ประมาณสัก สามร้อยกว่าล้านเกือบเกือบสี่ร้อยล้านนะครับซึ่งก็จะโตเป็นเท่าเลยถ้าดู
อืม
quarter on quarter
ครับ
นะครับ ส่วน analyst meeting ก็จะมีวันที่สิบเจ็ดเหมือนกันซึ่งเราคิดว่าโทนเนี่ยน่าจะออกมาเป็นบวกนะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปคราวที่แล้วที่เราได้อัปเดตกับ
อืม
management เนี่ยก็เขาก็เห็นออเดอร์เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วคาดว่าพอโรงงานมัน
ครับ
run เต็ม capacity เนี่ยมันจะได้เรื่อง operating leverage คือจะทำให้ margin มันดีขึ้นด้วย
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันแต่ผมคิดว่า โทนได้ออกมาเป็น positive ครับ
โอเคนะครับชัดเจนนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณทางคุณทันมากครับ